รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพาลำโพงในตัวนะครับ Auto Reverse นะครับ ตัวนี้กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ นี่ครับ Auto Reverse เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้ Sony Model TCM-500 นะครับลำโพง Duo ลำโพงคู่นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบปรับช้าเร็วมอเตอร์ได้กลับม้วนอัตโนมัติหรือกลับด้วยมือตรงนี้นะฮะไม่ต้องกลับม้วนเองนะครับเลขเคาน์เตอร์เดินหูฟังเสียงปกตินะครับเดี๋ยวทดสอบระบบอ่านก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะอัดจากช่องไมค์นะครับ ลงเทปกด Play บวก Record นะครับ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ TCM 500 1 2กอขวา
ทดสอบ1 2 3 ทดสอบ TCM 500 1 2
มีแขนเมื่อกี้ นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปจะ test ระบบ reverse นะครับ ม้วนฝั่งนี้หมดนะครับ ม้วนหน้า A หมด จะกลับไปหน้า B อัตโนมัติ นะครับเนี่ยฮะกลับเรียบร้อยนะ หรือกลับด้วยมือตรงนี้ detect นี่สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะกลับเองเวลาม้วนหมดปุ๊บ นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ Auto Reverse นะครับ ระบบอัดระบบ Auto Reverse ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เลขเคาน์เตอร์เดินนะเดี๋ยวขออนุญาต ลองฟังเสียงดู เดี๋ยวลองกอขวา นะครับ ดูเลขเคาน์เตอร์ หมุนปกตินะครับ ลองกอซ้าย เลขเคาน์เตอร์ลดลงปกตินะครับใช้งานได้หมดนะครับกอซ้ายขวาได้เต็มระบบสายพานใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อย
とても好きな
ตรงนี้จะเป็นตัวปรับ slow นะฮะ เวลาซื้อไปดูปุ่มนี้ด้วยนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ
一人で行くだけね。
ปรับช้าเร็วก็อยู่ตรงนี้
何も言わないでちょうだい。黙ってただ
มาตรฐานอยู่ตรงกลางนะครับ
だってさ
มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ รอยถลอกตรงนี้นะครับ มีสายคล้องแขนนะครับ มีสายคล้องแขน มีช่องเสียบไฟ DC ด้านข้างอันนี้นะครับ 3 โวลต์นะครับ เป็นรูเล็กมากนะฮะ อันนี้ไม่ได้หลอกให้นะ ใช้งานได้แล้วครับ
聞こえる
ลำโพงคู่นะฮะ
声よ、私は
ตัวเครื่องสวยนะ ออกแบบมาเป็นเหมือนอลอยเลยนะครับ
あの人に夢を見ては涙ぐむ
เสียงดีมากนะครับ กลับม้วนอัตโนมัติด้วยนะครับตัวนี้
恋誰。
ครับ ไม่ต้องเอาม้วนออกเลย เรากลับมันกลับเองนะครับ พวกลูกยางหัวอ่านโอเค ภาพสวยนะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ